เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้พี่จะมา ระบายความในใจนะครับ ซึ่งเป็นความในใจที่พี่เก็บ เอ่อไว้มานานมากนะครับ โดยที่ไม่บอกใครเลย แม้แต่คนรอบข้างพี่ก็พี่ก็ไม่ได้บอกใครเลยนะครับ แต่ด้วยคนที่เข้ามาดูในคลิปเนี่ยเป็น เอฟ ซี พี่นะครับ เพราะฉะนั้นพี่จะบอกความลับที่พี่ไม่เคยบอกใครมาก่อน ให้น้องๆได้รู้กันนะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆสัญญากับพี่ได้ไหมครับ ว่าน้องๆจะไม่ไปบอกใคร โอเค เรื่องที่พี่อยากจะมาระบายก็คือเป็นเรื่องที่งี่เง่ามากนะครับ ก็คือแบบคนดูดูแต่ว่าคนดูไม่กดไลค์กันนะครับ มันทำให้พี่แบบ เอ้ยอะไรวะเนี่ย กูจะแคสเกมนี้ดีเป้าวะ อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าไม่เป็นไร หลังจากที่น้องที่ได้ดูคลิปนี้ไปแล้วก็มึงต้องกดไลค์ซะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่มีคลิปต่อไปให้พวกมึงดู <laughs> โอเค หวังว่าทุกคนจะไม่ทรยศกันนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยพี่จะมาเล่นบทบาทคนทรยศนะครับ สัญญากันแล้วนะคือห้ามทรยศกัน แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่นบทบาททรยศกัน โคตรหล่อใครวะเนี่ย อือหือ โอเค <coughs> โอเคครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะมีสไนเปอร์ด้วยนะครับผม แล้วก็ โอ๊ย